สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Welcome นะครับ ในส่วนของการที่จะเพิ่มภาพที่จะนำมาใช้งานนะครับ เราก็เข้าไปในโปรแกรมของ Welcome นะครับ หลังจากนั้นนี่เราก็จะเห็นคำว่า New Scene ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นทางด้านขวามือนะครับ มันจะมี Change Image แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องนำรูปภาพนะครับก๊อปลงไปใน Flash Drive นะครับ หลังจากนั้นก็มาเชื่อมต่อกับ Quick Share นะครับ เพื่อที่จะก๊อปลงไปใน Quick Share อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากนั้นเราก็ถึงจะคลิกเข้าไปในส่วนของ Change Image เพื่อที่จะไปเลือกภาพที่เราได้ก๊อปเก็บเอาไว้นะครับ หลังจากที่เราได้เพิ่มภาพเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มา add ตัวหนังสือต่างๆนะครับ ก็คือเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรตามความต้องการนะครับ ก็คือเป็นหลักการเดียวกันกับกับวิธีใช้นะครับในคลิปก่อนๆนะครับ ก็ขอจบวิธีการเพิ่มภาพนะครับในโปรแกรม Welcome แต่เพียงเท่านี้ครับ